ออกแบบลายเซ็น เซ็นอย่างไรให้ชีวิตมันเฮง ปัง เซ็นอย่างไรให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ออกแบบลายเซ็นเฉพาะบุคคล กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
ฮ่าฮ่าเอา มาแล้วนะครับดวงรายสัปดาห์สำหรับชาวลัคนาราศีตุล ต้องบอกว่าดาวที่มีการขยับย้ายที่มาทับลัคนาราศีตุลถึง2ดวงตรงนี้นั้น มีความสำคัญอย่างมากทีเดียว นะครับ สำคัญมากๆเพราะว่าดาวอาทิตย์ นะครับที่ย้ายมาทับลัคนาราศีตุลในวันที่18ตุลาคมนั้น มาได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ นรเกณฑ์ คำว่าองค์เกณฑ์นรเกณฑ์นั้นเป็นตำแหน่งหนึ่งทางโหราศาสตร์หรือ Astrology ที่บ่งบอกถึงความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต ถ้าเป็นดวงชะตากำเนิดก็หมายถึงชะตาชีวิตที่มันอุดมสมบูรณ์หรือมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ไม่ยาก ส่วนถ้าเกิดเป็นดวงจรตรงนี้ดาวที่ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ตรงนี้ดาวอาทิตย์ถึงแม้จะมีตำแหน่งเป็นนิจแต่ก็มาจากเรือนลาภะ การเงินการทอง ของชาวลัคนาราศีตุลนั้นจะขยับดียิ่งขึ้นแน่ๆเพราะดาวอังคารเองที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินก็มาทับลัคนาราศีตุลเช่นกัน ดาวกระดุมพระมาทับลัคก็คือมีโอกาสได้เงินแต่ดาวอังคารก็ค่อนข้างจะมีตำแหน่งมีเขาเรียกว่าองศาที่ เป็นประก็อาจจะอ่อนกำลังอยู่บ้างเป็นไปได้ว่าการเงินที่ได้มาของชาวลัคนาราศีตุลนั้นอาจจะต้องมีการปัดเจียดแบ่งปันออกไปแต่การเงินก็จะต้องดีขึ้นแน่ๆเพราะว่า ดาวทั้งอาทิตย์ทั้งอังคารนั้นส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีตุลแต่อาทิตย์กับอังคารมันก็มีความขัดแย้งอยู่เหมือนกันนะครับคล้ายๆกับว่าอาจจะต้องหงุดหงิดจุกจิกกับเรื่องของการเงินของคนอื่นอาจจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูง partner หรืออะไรก็ได้นะครับ จันทร์ พุธ นะครับจันทร์กับพุธเป็น2วันที่ดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในสัปดาห์หน้าก็คือ 18-24 นะจันทร์กับพุธดีมากพฤหัสศุกร์เป็น2วันที่แก้ปัญหาในเรื่องของงาน นะครับเป็น2วันที่แก้ปัญหาในเรื่องของงานพอเข้าเสาร์กับอาทิตย์ก็ happy ขึ้น นะครับสัปดาห์หน้าการงานค่อนข้างจะเยอะทีเดียวเป็นงานที่จะต้องแก้ปัญหาหรืองานเก่าๆที่เราอาจจะทำเสร็จไปแล้วอาจจะต้องเอากลับมาทำใหม่หรือว่าเป็นอะไรที่เราจะต้อง ทำซ้ำแต่ก็เป็นการทำซ้ำที่ส่งผลดีกับลัคนาราศีตุลนะครับ เรื่องของความรักนะต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองนั้นมาทับลัคนาราศีตุลแต่ได้ตำแหน่งเป็นประแล้วก็มาอยู่กับดาวอาทิตย์ คนที่มีคู่อยู่แล้วระวังจะมีเรื่องจุกจิกขัดแย้งกันเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ หรือจู่ๆก็พูดอะไรให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่พึงพอใจกินแหนงแคงใจกันในเรื่องเงินเรื่องทองหรือไปเรื่อยเรื่องบ้าๆบอเก่าๆมาทำให้หงุดหงิด เหน็บแนมถากถางจุกจิกอ่ะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ สำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะไปรักไปชอบเอาคนที่มีเจ้าของแล้วเขาอาจก็จะรู้สึกดีกับคุณแต่ติดตรงที่ว่าเขามีเจ้าของอยู่นั่นเอง โชคดีครับ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล